สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะมาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัยได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่และสนับสนุนเรือท้องแบนจำนวนหนึ่งลำให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลฝาละมีเพื่อให้ประชาชนในพื้นที่ใช้ในการสัญจรไปมาเนื่องจากในบางพื้นที่ยังมีน้ำท่วมขังพร้อมกันนี้ได้นำถุงยังชีพน้ำดื่มกองบัญชาการกองทัพไทยมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นณหมู่สิบสามบ้านเกาะเคียนตำบลนาปะขออำเภอบางแก้วและอบต.ฝาละมีตำบลฝาละมีอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงนอกจากนี้หน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาประกอบด้วยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่หนึ่งเข้าให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจากฝนตกหนักติดต่อกันอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในพื้นที่การเกษตรและบริเวณโดยรอบบ้านเรือนณหมู่ห้าบ้านตาเซเหนือตำบลสุไหงปาดีอำเภอสุไหงปาดีและแม่น้ำสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่สามจัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวนสิบนายพร้อมรถตรวจการจำนวนหนึ่งคันเข้าสำรวจในการให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่หมู่สี่บ้านโคกลุงตำบลลำปำและพื้นที่หมู่สี่ตำบลโคกลุงตำบลลำปำอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงและหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่สี่จัดกำลังพลจิตอาสาพระราชทานของหน่วยจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาดำเนินการทำความสะอาดเก็บขยะบริเวณมัสยิดตือเบาะเพื่อให้มีความสะอาดทัศนียภาพที่สวยงามณมัสยิดตือเบาะตำบลพิเทนอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีและนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจบข่าวสุปริยาสุวรรณชื่นอ่าน